จากที่เราเก็บงานด้านนอกเสร็จนะครับเราก็เก็บงานด้านในคราวนี้ก็เหลือแต่ติดอุปกรณ์นะครับฝักบัว แล้วก็ต่อน้ำเข้า ตอนนี้คือเก็บฝาตัวนี้ก่อนครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ ช่างขาเลาะ พาดูพาทำพากินพาเที่ยว ก็วันนี้ตื่นแต่เช้านะครับ เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือออกเดินทางไปทำงานนอกพื้นที่นะครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ซึ่งงานแต่ละที่ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตอนนี้กินกาแฟก่อนครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็น ขึ้นไปไว้บนรถเรียบร้อยแล้ว เตรียมบันไดไปด้วยเพราะว่า ต้องใช้บันได ในการเดินสาย บนฝ้า ตอนนี้ผม ใช้เส้นทางนะครับจากอำเภอปัก ไปที่สีคิ้วนะครับ ก็เส้นทางก็สะดวกนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นหลัก ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ก็เส้นนี้ก็ จะเป็นทางหลักที่เดินทางขึ้นไปทาง บุรีรัมย์สุรินทร์ประมาณนี้นะครับ วันนี้ปกติ จะใช้เส้นทางชนบทนะครับ ที่เดินทางไปสีคิ้วพอดีวันนี้ มาส่งแม่บ้านครับมาส่งแม่บ้านที่โรงงาน ก็เลยมาใช้เส้นทางนี้เพื่อที่จะไปทำงาน ตอนนี้ผม มายูเทิร์นครับเพื่อที่ จะเข้าไปทางบ้านสระเพงนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ใกล้กับ ที่ผมจะไป ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สองฟากทางนี่ก็จะเป็นไร่นะครับ เป็นไร่มันอีกฝั่งนี้เป็นไร่ข้าวโพดเหมือนจะ เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะ ทางเข้ามาก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ใกล้จะเลือกตั้งอบตแล้วนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็อยู่ในเขตใครก็ ดูนะครับถนนหนทาง คือเข้ามานี่หลุมบ่อเยอะไปหน่อยครับ แต่อย่างว่านะครับช่วงนี้ งบประมาณมาพัฒนามันก็ อาจจะไม่ค่อยมีนะครับ ใจก็อยากไปลงสมัครอบตเหมือนกันนะครับสโลแกนของผมนี่น่าดูชมนะครับ เข้ามาสร้างปัญหาเพิ่ม ริเริ่มสร้างปัญหาใหม่สโลแกนของผม สร้างแต่ปัญหาอย่างเดียวครับไม่ทำงาน อันนี้ก็เหมือนมีร่องรอยมา กบหลุมนะเมื่อก่อน มานี่หลุมเยอะเลยครับตรงนี้หลบตรงไหนก็ไม่พ้น แม้แต่เดินยังตกหลุม โอ้นี่แถวแถวนี้กำลังหักข้าวโพดกันครับ ผมก็ถึง จุดหมายแล้วนะครับ จุดหมายของผมก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะ นี่แหละมาถ่ายร้านลูกพี่นี่แหละ ตอนนี้ จุดหมายที่ผมมานี่ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นร้านไก่ย่างด้วยครับ ไก่ย่างเจ้านี้อร่อยครับไม่ต้องกลัว ก็ มาถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้ว นี่มาที่ไรก็เลอะทุกทีอ่ะ มันทำงานมันก็ต้องเลอะสิ ก็เดี๋ยวจะไปดูว่าจุดไหนที่จะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น เดี๋ยว นี่กำลัง กำลังทำไก่นะเนี่ย จุดนี้เดี๋ยวผมจะติดเบรกเกอร์นะครับ ติดเบรกเกอร์บริเวณนี้เพราะว่าห้องน้ำอยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วก็หน้าห้องน้ำจะไม่มีพื้นที่นะเดี๋ยวจะใช้วิธีติดเบรกเกอร์ตรงนี้เอา เดี๋ยวทำการวัดก่อนนะ เดี๋ยวจะใส่ตัวรองตัวนี้ด้วยเพราะว่าจะได้มีพื้นที่เก็บสายไฟ เอาไว้บริเวณนี้ดีกว่า เพื่อง่ายๆ ตอนนี้ใส่พุ้งพลาสติกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ตัวรองเบรกเกอร์ ใส่ตัวรองเพื่อที่จะมีพื้นที่เก็บสายไฟนะ
เดี๋ยวจะใช้ราง ก็ตอนนี้ต่อเบรกเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ฝาครอบก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ เรียบร้อยหนึ่งจุด ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นจุดที่เหมาะสม น่าจะเป็นจุดเดียวที่ อยู่ใกล้กับก๊อกน้ำนะครับแล้วก็ เหมาะสมที่สุดในการติดตั้ง ซึ่งก็ระยะจะพอดีนะครับตรงนี้ อยู่ช่วงระหว่าง ที่มันเป็นปูนซีเมนต์นะ อ่าตอนนี้ก็ เอาเครื่องมาติดตั้งนะครับ จากหัวน็อตที่เรา อ่า อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวด้านนอกนี่จะ ตี สายกาวไว้ตรงนี้นะครับโดนอะไรเปล่าวะเนี่ยแถวเนี้ยมีอะไรไหมเนี่ย เว้ยวันยางจะเสียไหมเนี่ย ต้องใช้ค้อนเหล็กช่วยครับ ค้อนยางตอกไม่ลง
ว้าว เดี๋ยวผมจะต่อสายแล้วก็ อัดลงไปในดินเลยนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่บอกว่า สายอะไรควรใส่ตรงไหนยังไงนะครับ ตัวบนสุดนี่นะครับอ่าก็จะเป็นสายกาวครับตัวนี้ก็จะเป็นสายลาย ตัวนี้ก็จะเป็นนิวตันนะครับ ตัวนี้ ไม่มีไฟนะครับเวลาเช็คแต่ตัวนี้จะมีไฟนะครับสายลาย นี่คือสายลาย สายที่มีไฟผมจะใช้เป็น ตามมาตรฐานนะครับก็จะเป็นสาย สีน้ำตาล ส่วนสายนิวตันก็จะเป็น สีฟ้านะครับ แต่ที่เห็นเมื่อกี้ ส่วนตัวนี้ จะเป็นสายกาวด้านนอกนะครับเนื่องจากว่า เจ้าของบ้านบอก อยากเซฟครับเพราะว่ามีสายอยู่แล้วผมก็เลยใช้สายตัวนี้นะครับ เป็นสายกาว หลังจากที่เราเก็บงานด้านนอกเสร็จนะครับเราก็เก็บงานด้านในคราวนี้ก็เหลือแต่ติดอุปกรณ์นะครับฝักบัว แล้วก็ต่อน้ำเข้าแต่ตอนนี้คือเก็บฝาตัวนี้ก่อนครับ ตอนนี้ เครื่องทำน้ำอุ่นที่มาติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
ทำเนี่ยกูทำลูกทำ เฮ้ย
อันนี้เครื่องทำน้ำอุ่นที่ติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ก็ต่อระบบน้ำ รวมทั้งเปลี่ยนวาล์วน้ำ แล้วก็ติดตั้ง นี่แล้วก็ทำการเปลี่ยน สวิตช์ไฟด้านหน้าเลยครับใหม่เอี่ยมอ่องอรไทย ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปยืนรื้อบนหลังคานะ มันไม่เจอมันก็ขึ้นไปดู
ก็ ต้องอำลาเจ้าภาพไปก่อนนะครับ
นี่มาถ่ายบอลนี่
บอล
มาถ่ายบอลนี่
บอลไม่ชอบบอล
ถ่ายบอลนี้
ไหนบอลตัวไหนซื้อมาสองพันนี่ถ่ายไว้นี่ใครจะขโมยก็มาเด้อนี่อยู่ตรงนี้บอลสี
นี่บอลเนี่ย เห็นไหมระบายงามไหมอ่ะ
<laughs>
เห็นไหม เจ้าเจ้ากรุงไก่เตอ ทั้งตัวในเป็นช้างใบบัว
แต่นี้ไม่ชอบเล่นนะของดังๆ
อันนี้มันเป็นฮกหลง นี่เห็นไหมมีมีได้ไหมเดี๋ยวจะเอานางไหมมา นางไหมก็ชายชน
นี่เดี๋ยวจะลองเอาสีไปยัดต้นกล้วยถ้าเกิดมันด่างขึ้นมาเดี๋ยวจะขายแพงๆ
ก็ลาห้าสิบพอ
ต้นละยี่สิบบาทก็พอ <laughs> อาศัยขายจำนวนมาก
ได้นางไหมแพง
อ่ะไปแล้ว
บ๊ายบาย